ยซะละไอ้เหี้ยหลังลาย
ตุ้มมง
ก็ลายอีกแล้ว
ทำไมตุ้มมงแหล่หลายรอบจังล่ะลูก
เขาบอกหนูเสียงดี
อ๋อหนูเสียงดีแล้วทำไมหนูไม่เปลี่ยนแหล่ใหม่ร้องนะลูก
ครับ ไม่ได้หนูได้ท่อนนี้ท่อนเดียวครับ
อ๋อ อ๋อต้องตรงลายแน่ลูกนะ
ไม่ต้องลายเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาใจเย็น
พอจากการเลยอ่ะ
ได้ เดี๋ยวพ่อจัดการให้ นะ
ครับ เนี่ยถ้าเขาพ่อไม่จัดการนะหนูจะถือว่าพ่อหลงเมียกินน้ำเช็ด
เรา พ่อรู้แล้วพ่อจัดการให้ตุ้มมงแน่นอน
ครับ
โพระยะ
ค่ะคุณพี่
เธอลงมานี่
ค่ะ
เท่าที่พี่น่ะ ลองถามเด็กๆในบ้านดูแล้ว
ค่ะ
เด็กๆทุกคน รวมทั้งพี่ ต่างเห็นว่าพวงระยะน่ะ เป็นคนผิด พวงระยะน่ะ เธอจะตีตุ้มมง แบบแม่ตีลูกทั่วไป พี่เรืองชัยเนี่ย ไม่ว่าหรอก แต่นี่พวงระยะ ทำกับตุ้มมง ถึงกับเลือดตกยางออก พี่เรืองชัยเนี่ย คิดว่ามันมากเกินไป ถ้าชาวบ้านเขารู้เห็น เขาจะตีชี้นินทากันได้ว่าพี่เรืองชัยน่ะ เป็นคนไม่มีความยุติธรรม เอาแบบนี้เถอะ โมริยะ
ทำไมคะคุณพี่
ให้เรื่องมันจบๆไป เธอไปขอโทษตุ้มมงซะ เชื่อพี่
อะไรนะคะคุณพี่ นี่คุณพี่ใช่พงระยะ คนอย่างพงระยะเนี่ยนะคะ ขอโทษไอ้เด็กเปรตคนนั้นอะ พงระยะทำไม่ได้หรอก